มันหญ้าขึ้นแล้วเดี๋ยวนี้
บ่ครับ
ปีนี้ผมเห็นมือขึ้น
แม่นอยู่ดอกถ้าบ่มีน้ำก็
หญ้าขึ้นเต็ม
หญ้าขึ้นจังว่าล่ะ แล้วที่นี่ก็ตกดีคักคือกันเนาะ
เดี๋ยวจะบ่เศร้าเลย
ปีนี้มีมือนี่แหละบางพื้นนี่แหละตกแบบโดนเนี่ย
แม่น
เพราะหมู่บ้านนี่มันร้อนคักพื้นขึ้นพื้นอันนี้โอ้เนาะ เต็ม
คันตกสิน้ำแกงขึ้นคักล่ะกับบ้านเฮาอะ
รวมแล้วสารคามทางเราวิชัยอย่างพวกนี้รวม
แม่นแหละสีน้ำสีเด้
เออรวมทุกปีตกน้อยๆก็รวมแล้วเลย
เออ
ทางรัฐมาสุวรรณผมมาบ่ได้เนี่ยผมมาสีเกียรติมาบ่ได้ น้ำมันขึ้น แถวๆหมองเขาเฮ็ดอิฐอยู่ไหม
อำเภออ๋อมาทางไอ้อำเภอสุวรรณภูมิแต่
เออ
มาทาตูม
จังหันมานี่นะ
มาทาตูมบ่
ไปสุวรรณหรือไปพ้นไส้
อ๋อ
นี่ออกไปนี่ออกไปจังออกไปกำมะลาไสกำมะลาไสแล้วก็จังหารแม่นบ่
ครับจังหารหอ
สุวรรณ
ออกสุวรรณออกพ้นไส้ออกรา
ราศีนั่นน่ะ
โอ้
ไปหันล่ะเลาะไปหัน
เอาอุทุมพรเขาสีเกียรติเนาะ
แม่นอยู่ไปกระลัดไปหันดอนสุวรรณ
ผมก็เรียนไปเสร็จแล้วล่ะมาบ้านแม่
อยู่อำเภอไหนครับ
อุทุมพร
โอ้ อุทุมพร
ทางผมอ้อมไป ทางผมก็20 กิโล เออมาทางรัฐทางนี้
อุทุมพรโพธิ์ศรีสุวรรณรัตนบุรี
ไปแล้วผมไปทางโพธิ์ศรีไปทางรัตนะ
ครับ บ้านพวกผมกันไปอุบลเนี่ยก็เที่ยวทั้งนั้นล่ะ เพราะว่าแต่ก่อนเที่ยวหัน ท่าตูมไปชุมพลไปหันล่ะ แล้วก็พุทธไธสง
มีเส้นหนึ่งเนี่ยที่เราพูดเสียนะมัน ข้ามแม่น้ำมูลมันน่ะ เอารัตนะมันน่ะ
อ๋อ
คือไก่มันน่ะ
ย้ายมาจากไหน
ย้ายมาจาก
มาจากท่าตูมบ่
อ๋อเพิ่นไม้นี่ท่าตูมสามแยกนะ
บ่ถึงบ่ถึงบ่ถึง
นี่เราอยู่ท่าตูมเราเนี่ย
สามแยกไอ้ที่ไปชุมพลบุรีนะ
ยัง เอ้ยแยกนั่นไปทางสีไปทางอันนี้ออกไปทางเส้นไปทางตรงไปอีก
พนมไพรบ่
บ่ไปนะมันไปไอ้ไปศรีสุวรรณนั่นละ แล้วมันจะมีน้ำมูลด้วยหั่นไอ้ ยาวๆอ่ะสะพานหลาย
ทหารเก้าอ่ะ เกี่ยวทางมันน่ะ
ๆแม่นอันเดียวกันเลยนะ
เคยเรียนเห็นอะไรเรื่อง
บ้านหมูผมไปศรีสะเกษไปหยังกะแต่ว่าบ้านผมสิมาจากทางชุมพล
เจ้าก็อยู่ศรีเกษกัน